ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย วันนี้จะเป็นแมตช์อะไรจะสนุกแค่ไหน รับรองว่ามันแน่ครับผมเป็นเกมวิ่งไล่จับนั่นเอง ไปชมกันเลยครับ ผมมาครับแล้วเข้ามาอยู่ในเกม Roblox กันเลยนะครับผม เย้อาฮะ วันนี้เราอยู่ในแมตช์วิ่งไล่จับ เย้อาฮะวิ่งไล่จับ40 คนอ๋อคงจะมันน่าดูคนยังเยอะอาฮะ เซิร์ฟละ40 คนอย่างโหดไปกันเลยแหละเตรียม ก็มาถึงนี่เขาจะให้เราเลือกก่อนนะฮะ มี skill ให้เราใช้ระหว่างเล่นนะฮะเอาวิ่งเร็วแล้วกันนะ มาแล้วไปดินี่มันมาแล้วไฮ มันมาแล้วอุ้ยไอ้อาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยไอ้ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะอ๋อสู่โลกภายนอกอาจจะเกยไปแล้วล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยไปแล้วแล้วหนีมัน วิ่งไล่จับกุ๊กกุ๊ก วิ่งไล่จับกิ๊กกิ๊กอาจจะเกยอาจจะเกยเย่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 ไอ้ขึ้นที่สูงดีกว่าพวกเราอาจจะเกยจะเกยเจี๊ยกเจี๊ยกฮะมาละฮะอยู่ที่สูงบนนี้ ตามขึ้นมาแล้วพวกเราฮะแล้วอยู่กันตรงนี้แหละอาจจะเกย ปอดีจุบจุบหน่อย จุบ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  หวัดดีฉันอยู่ตรงนี้แหละไอ้เบคอนขึ้นมาแน่อาจจะเกย ไอ้เบคอนมาเลยเย้ อาจจะเกยจะเกยอาจจะเกยเจี๊ยกโอเคมาแล้ว เบคอนทำอะไรวะ หลับเหรอ มันหันหน้าแล้วตกใจหมด อาฮะอาฮะอาฮะชุดละมุนหน้าเดียวเลยอาฮะไอ้มาดิมาดิพวกเราเยอะกว่าอย่าไปกลัวมันแค่ตัวสองตัวอย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันอาจจะเกยอ๋ออ๋อช่วยฉันด้วยแล้วฉันติดตัวอยู่บนหลังคาอาจจะเกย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 ลงถังก่อนไอ้ลงท่อลงถังอีกแล้ว อาฮะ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 ลงชั้นใต้ดินแฮฉันอยู่ชั้นใต้ดินแล้วแหละปลอดภัยดีฮ่าฮ่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ร้อนไอ้ร้อน ไอ้ร้อนไปแล้วล่ะไอ้ร้อนเฮ้ยเฮ้ย ช่วยเพื่อนแล้วแหละช่วยเพื่อนแล้วแหละไอ้ร้อนไอ้ร้อนมันดักข้างบนเลยเหรออาจจะไอ้ร้อนอาจจะไกไอ้ร้อนเอาไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะรอดเฉยอ๋อแหกวงมาเลยแหกกลางวงมาร้อนมาแล้วล่ะไอ้ร้อนมาแล้วล่ะกระโดดแล้วล่ะอาจจะเกย เดี๋ยวแล้วไอ้ร้อนมา ไอ้ร้อนมาแล้วแหละไปแล้วล่ะไอ้ร้อนมามาเด้มาเด้ไอ้ร้อนมาเด้เองคนเดียวกลัวอะไรล่ะเองคนเดียวแล้วไงอ่ะเองคนเดียวเพื่อนข้าเยอะกลัวอะไรล่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาเด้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 ไอ้ร้อนทำไมอ่ะมาเด้มาเด้เองแข่งได้ปะล่ะดาวเองแข่งทันปะล่ะไอ้ร้อนฉันไม่กี่คนเองดูด้วยทอเองดูด้วยร้อนมาเด้มาเด้ คนเดียวคนเดียวสู้เราไม่ได้หรอกคอ ไอ้ร้อนอะไรอะไรอะไรร้อนอะไรอะไร อาจจะเกยอ่าฮะอาจจะเกย ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะขึ้นที่สูงก่อนแหละอาจจะเกยมาละอาจจะเกยเตียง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 อาจจะเตียงอาจจะกักอาจจะกักอาจจะกัก อยู่วันนี้จ้าฮ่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 าผมจะพยายามจะขึ้นมา มันขึ้นมาแล้วแหละไม่ต้องพยายามหรอกไปแล้วล่ะอาจจะกักอาจจะเกิกไปละเทอร์โบนี้อาจจะเกยไปละมาละอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยลงท่ออาจจะเกยโอ้ยมันมาแล้วช่วยฉันด้วยไฮ ไฮ มาแล้วมันมาแล้วแล้วแล้ว3 2 1เทอร์โบพร้อมมาแล้วแหละเทอร์โบเทอร์โบอ้าวทำไมเทอร์โบไม่ติดวะเย้ รอดเฉย อ้าว ทำไมมันถึงเป็นลมเนี่ยถ้าเย้ มาแล้วพวกเราอาจจะเกยอ๋อตานี้ฉันเป็น จบแล้วอ๋อโซล่าจะไปไหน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 ถึงไม่เป็นตาแรกก็เป็นไปเลยแหละ ถึงไม่เป็นตาแรกก็เป็นไปซะ ไม่ทันได้เล่นเลย เป็นแล้วแหละเฝ้าก่อนเฝ้าก่อน หวัดดีโซล่าอาจจะเกยหวัดดีอ้าวอ้าว พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเบคอนฮ่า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 ไอ้นี่ซ่าเหรอไอ้นี่ซ่าเหรอเอาดิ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 ซ่าเหรอซ่าเหรอซ่าเหรอเอาดิเอาดิเอาดิจบแล้วแหละจบแล้วแหละเก็บ3 sonsanuk ซ่าเก็บ3เลยเหรอแน่นอน เฝ้าไว้เฝ้าไว้แล้วเมื่อกี้วิวะ นี่ไงอาจจะก็จะก็จะจะให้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 มาเด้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 เอาเด้เอาเด้เอาจะจะจะอาจจะอาจจะอาจจะหอแล้วนี่เก็บหมดให้หมดเก็บมันให้หมดเก็บให้หมดฮะเก็บให้หมดจ้าเอจ้าเอเบคอนจ้าเออ่าฮะเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดเฮ้ย เก็บให้หมดอาจจะเกยเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดเก็บให้หมดแล้วฮ่าฮ่าอ่าฮะไอตัวดำนั่นซ่าแล้วกันเทอร์โบมาแล้วล่ะอาจจะกระจายใจใจโซล่าจะไปไหนโซล่าไปได้หวัดดีแฮ่แฮ่หวัดดีอาจจะเกยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมันไปไหนวะฮะ ไอ้ดำไปไหนวะไอ้ดำอ่ะไอ้ตัวดำดำอ่ะตัวซ่าเลยตะกี้เนี้ยให้มีหีบเลยเนี่ยหิวพอดีเลย อ๋อ25 Robux พอเหอะฮะจะขายอย่างเดียวเลยแบบนี้แมทขายของเลยเนี่ย เย่เย่ ยังไงเร็วเราต้องหาให้จ้าอาจจะกระจายใจใจอาจจะกระจายนั่นไงใช่ไหมใช่แล้วล่ะไปแล้วล่ะ ไปแล้วล่ะมาละอาจจะกระจายใจใจอาจจะกระจายใจใจอาจจะกระจายใจใจอาจจะกระจายใจฮ่าฮ่าซ่าเหรอน้องผมม่วงฮะ ฮะไอผมม่วงไอผมม่วงซ่าครับ ไอผมม่วงซ่าครับอ๋อสามคนนี้แล้วล่ะอาจจะจัดให้หมดจัดให้หมดโอเคสวยงามเก่งมากเก่งมากเก่งมากพวกเราฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าเก่งมากฮะรอดูดีว่าเฝ้าเฝ้าเฝ้าแล้วแหละอาจจะเก๋ อาจจะเก๋แฮ่แฮ่แฮ่อะไรวะเลือดจะลดอย่างเดียวเลยเข้าใกล้ก็ไม่ได้แฮ่ มาละต่ออาจจะกระจายจะไปไหนจะไปไหนอาจจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนไม่ต้องหนีหรอกไม่ต้องหนีหรอก ไม่ต้องหนีจะไปไหนมาแล้วแหละอาจจะเกย อาจจะเกย หวัดดีอาจจะเกย หวัดดีอาจจะเกย หวัดดีจะไปไหนอาจจะเกย โซล่ามายัง โซล่า โซล่าแอบไหน โซล่าจะแอบเหรอ ฮะห้ามเลยอาจจะเกย อาจจะเกยดูก่อนดูก่อนแฮเฝ้าสี่คนนี้ฮะ เฝ้าอะไรอาจจะเกย อาจจะเกยแล้วนี่ เวลาก็ช้าเหลือเกิน อ่าฮะ อาจจะเกยไอ้ดำหมอไอ้ดำหมอไอ้ดำแม่งซ่าเลยแหละไอ้ดำมันตัวซ่าเลยแหละอาเชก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 โดนให้หมดโดนให้หมดโดนให้หมดอาจจะเกย อาจจะเกยไอ้ดำในตัวซ่าเลยเนี่ยไอ้ดำเนี่ยฮะไอ้ดำหาเย่ เตรียมพร้อมมาแล้วแหละพวกเราอ๋อฉันไม่ได้เป็นแหละตาเนี้ยอ๋อตรงนี้แล้วแหละอ๋อทางไหนล่ะทางนี้แล้วกันโอเคหวัดดีโอเคไปแล้วล่ะไหนอ๋อฝั่งนี้เต็มเลยอ๋อวิ่งตีนแตกแล้วแหละอาจจะเกยอาจจะเกยเฮ้าเฮ้ยเลยโทษทีอาจจะเกยมา อาจจะเกยแล้ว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 ช่วยเพื่อนก่อนละป้าบช่วยเพื่อนแล้วแหละป้าบโอเคไปแล้วแหละช่วยแล้วก็หนีเทอร์โบมาแล้วล่ะอ๋อเทอร์โบมาแล้วล่ะ มาแล้วแหละอาจจะ หลบตรงนี้ก่อน ไอ้ข้างหลังมาอาจจะเกยให้ ให้แล้วอาจจะเกยอ๋ออาจจะเกยหลบ อาจจะเกยเทอร์โบมาแล้วล่ะเทอร์โบอ๋อติดเทอร์โบแล้วแหละ ห้องนู้นไปห้องนู้นไปห้องนู้นห้องนี้มีอะไร ห้องนี้มีอะไรอ้าวห้องนี้เข้าไม่ได้อีกสั่งงั้นเลยอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยช่วยเพื่อนได้แล้วอาจจะเกิดปาบ อาจจะเกิดป้าบอ๋ออ๋อทางไหนก็มีอ๋อไปแล้วล่ะวิ่งก่อนละอ๋อฮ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 ะเอาติดแล้ววะอาจจะเกยอาจจะเกยอ๋อช่วยไม่ได้แล้วแหละไปก่อนแหละตอนนี้ต้องหนีก่อนแหละอาจจะเกยอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ อ๋อฮะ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 ยังไงอ๋อฮะมันฟอเลยล่ะ มันฟอเลยล่ะอาจจะเกิดช่วยแล้วล่ะอาจจะเกิดจะเกิดอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะsonsanukเทพอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอ่ะฮะหนีแล้วล่ะ อาจจะเกยอาจจะเกยหวัดดี ช่วยเพื่อนเร็วพวกเรา อ้าวไอคนเป็นมันต้องเป็นตลอดไปเย้อาจจะเกย ยังไงยังไงอ่าฮะอ่าฮะหวัดดีผมขาวอ่าฮะ อ่าฮะหลับอยู่ล่ะเฮ้ยมันมาแล้วอาจจะเกยหนีล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยมาเด้เอาฉันมีเธอบอ หวัดดีโอเค อ่าฮะอ่าฮะล่องหนมันเหมือนใช้ไม่ได้เลยนะ skill ล่องหนอะพอล่องหนแล้วไม่เห็นมันก็จับได้อยู่ดีนะอ่าฮะหนีแล้วล่ะมันมาแล้วล่ะแล้ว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 อ๋อเทอร์โบมาพอดีโอเคโอเคไอ้มันมาละไอ้ผมเหลืองรับแทนแล้วกันอาจจะเกยอาจจะเกยมาแล้วล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยโอเคอาจจะเกยรับแทนฉันไปหน่อย อ๋อ อ๋อช่วยฉันหน่อยโอเคขอบใจมากอ๋อ อ๋อ อ๋อโทรละกลับมาช่วยฉันก่อน <laughs> ยังไงอ่าและการรอคอยก็มาถึง <laughs> ซาดีนัก ซามานาน <laughs> โดนสักบ้างอาจจะคือไปแล้วแหละอาจจะคือไม่ช่วยใครหรอกไปแล้วแหละ <laughs> ไปแล้วแหละขอตัวรอดบ้าง <laughs> เดี๋ยวกลับมาช่วย เดี๋ยวกลับมาช่วย <laughs> ไอ้โอ้โหเต็มเลยตรงนี้อาจจะเกยอ๋อไอ้ผมขาวมาแล้วล่ะอ๋อ ช่วยด้วยฉันดูฝั่งนี้ จบละการรอคอยมาถึงอีกแล้วเร็วดินี่ฉันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เร็ววิ่งมา ฮัลโหลขอบใจมากฮัลโหลไปแล้วล่ะฮัลโหลฮัลโหลอ๋อช่วยเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลอ๋อ อ๋อรักเพื่อนช่วยเพื่อนฮ่าฮ่า อ่าฮะไปแล้วล่ะอาจจะ โอ้โหมันมาเต็มเลยไปแล้วล่ะแล้วโอ้โหโอ้โหอ๋ออ๋อมั่วแล้วล่ะอ๋องานมั่วมาเลยอ๋อ อ๋อไปแล้วล่ะแล้วพวกเราอาจจะเกยอาจจะเกยฮ่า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 อ๋อลงน้ำเลยเล่นน้ำก่อนแล้วกันอาจจะเกยจะเกยฮ่าฮ่าอ๋ออย่างเยอะเลยอ๋อฮะหวัดดีอาจจะเกย อ้าวเป็นไรล่ะทำไมค้างอยู่อย่างนั้นล่ะเฮ้ย ชึบเทอร์โบชึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเทอร์โบชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อฮะอ๋อฮะมาแล้วแหละไปแล้วแหละวิ่งแล้วล่ะอาจจะเกยไปแล้วป้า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 หนีแล้วแหละ อ่าฮะไอ้ไม่ต้องมาไม่ต้องตามฉันมาอาจจะเกยมันมาแล้วแหละ มันมาแล้วแหละอ๋อพวกเรามาช่วยแล้วแหละอาจจะเกยมาช่วยแล้วแหละอาจจะเกยพระเอกมาช่วยแล้วล่ะป้าป้าอ๋อพระเอกแล้วอ้าวพระเอกมาช่วยอ๋อโอเคโอเคอ๋อช่วยพระเอกก่อนเร็ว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 อาจจะ อาจจะ เร็ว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 อาจจะ อ๋อรอดหมดอ๋อ อ๋อพระเอกควรมาช่วยอาจจะเกยอาจจะเกยเร็ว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 จริงๆถ้าเราเกาะกลุ่มกันอย่างนี้นี่ก็แจ่มนะ ถ้าเราเกาะกลุ่มกันนะมันชนได้เราก็ชนกันเองปั๊บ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  มันจริงไอ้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 จะเกยไอ้จะเกยไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคโอเคเกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้พวกเราไม่มีตายหรอก นี่แหละไปก่อนแหละ ไปก่อนแหละขอพักบ้าง ทีมเวิร์คครับผมอ๋อเย้ จับจริงๆ ก็เป็นไงมึงคำน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมและเจอกับพี่สนใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่สนขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับ